สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีรถแต่งนะคะ ชุดแต่งราคาหลักแสนนะคะ มาพาให้กับพี่ๆนะคะ ดูกันว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างแล้ว มูลค่าชุดแต่งสูงเท่านี้ได้อะไรไปบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นตัว Everest นะคะไทเทเนียมนะคะ หรือเราจะเรียกกันว่าไทเทเนียมขับ 2 นะคะ ซึ่งไทเทเนียมเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น 2 รุ่นเนาะขับ 2 หรือขับ 4 แต่งอะไรบ้างชิ้นแรกเลยค่ะ ที่เราเปลี่ยนไปเลยนะคะ เป็นตัวกระจังหน้า กระจังหน้าเห็นแบบนี้เขาเรียกว่ากระจังหน้าวิกเตอร์แต่ว่าวิกเตอร์ก็มีให้เลือกหลายแบบ คันนี้จะเป็นวิกเตอร์แล้วก็มีรูปน้องม้าตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะกันชนด้านหน้าค่ะกันชนด้านหน้านะคะคันนี้ นี่คอนเซปต์ของเขาเป็นดำเงาทั้งคันนะทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะกันชนหน้าเรียกว่ากันชนหน้าวิกเตอร์วิกเตอร์ก็จะมีตรงด้านข้างนะคะ ตรงไฟตัดหมอกเดี๋ยวเขาจะทำมาเป็นใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ครอบไปกับตัวชิ้นกันชนเดิมนะคะ จะไม่ได้ถอดชิ้นกันชนเดิมออกนะ ลืมแจ้งนะคะคันนี้นะคะให้แรงม้าสูงที่ 210 แรงม้าเลยนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเป็น bi-turbo หรือเทอร์โบคู่นะคะ ส่วน ตัวเครื่องยนต์นะคะ 2,000 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะอ่ะต่อไปชุดแต่งต่อเลยนะคะ คันนี้ค่ะก็ใส่เป็นซุ้มล้อแบบเรียบ ขนาดเนี่ยมันจะเท่ากับของเดิมที่มากับตัวรถเลยนะคะ แต่แค่ใส่เป็นสีดำเงาเข้าไปเนาะ ส่วนล้อแม็กแล้วยางคันนี้นะคะล้อแม็กยางคันนี้เราเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นล้อแม็กซีรีส์เป็นขอบ 20 เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเป็นลายล้อแม็กที่ยอดฮิตลายล้อแม็กเนี่ยก็คือลูกค้าเลือกตามใจเลยว่าชอบแต่งแบบไหนนะคะ ส่วนยางคันนี้นะคะ ใส่เป็นยางโตโยโตโย RT โตโย RT ก็ลูกค้าเลือกได้จะใส่เป็น RT หรือ AT อยู่ตามการใช้งานของแต่ละคนเลยนะ ก็คือ request เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าจะใส่หน้ายางประมาณไหนเนาะ คันนี้นะคะไม่ได้เซ็ตช่วงล่างอะไรเพิ่มเติมนะคะ เปลี่ยนแค่ตัวล้อแม็กกับยางเท่านั้นเลยนะจ๊ะ ส่วนด้านข้างค่ะ ปกติไทเทเนียมเนี่ยมันจะเป็นชุดแต่งเป็นโครเมียมนะ จะไม่ใช่ดำแต่ว่าคันนี้นะคะ ใส่ครอบกระจกเข้าไปนะคะ เพื่อให้เป็นสีดำตัดขาวทั้งคันเลยนะทุกคน ส่วน ตัวอันนี้เขาเรียกว่าคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดของศูนย์ให้เพิ่มเติมชิ้นนี้จะมีบางกลุ่มลูกค้าบางคนชอบติดหรือไม่ชอบติดอ่ะก่อนเราติดตั้งแจ้งพิมพ์ได้นะ เพราะบางคนไม่ชอบติดบอกว่าเสียงมันจะเข้าหนักกว่าเดิมเนาะแต่ถ้าคนที่ใช้งานก็แจ้งได้ อันนี้เราแถมให้ได้นะคะ ราวหลังคาด้านบนเดิมๆเป็นสีอะไรสีเทาออก เทาอ่อนๆ มันจะไม่ใช่โครเมียมนะ มันจะเป็นแบบเทาอ่อนๆเลย แต่อันนี้เป็นสีดำเพราะว่า wrap ไปพร้อมกับหลังคาดำเลยนะคะ คอนเซ็ปต์เขาคือขาวดำเท่านั้นนะคันนี้นะ ใส่ครอบมือจับกันรอยเข้าไปนะคะ กันเล็บเนี่ยเล็บแหวนเวลาสวมเข้าไปนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เดิมๆมันคือโครเมียมสำหรับรุ่นนี้นะ พิมพ์ก็ใส่ครอบมือจับลงไปให้อีก ไปดูด้านในกันค่ะสำหรับไทเทเนียมนะคะ ตัวจอกลางของเขานะคะ ก็ให้มาขนาดใหญ่เลยอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติเป็น 10 สปีดนะรุ่นนี้นะ แล้วก็ตัวเบรกมือนะคะ ให้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังก็เดี๋ยวใส่อันนี้มาให้อีกนิดนึง ครอบฝาถังน้ำมัน แต่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่ามีตัว AdBlue แล้วนะ ตัวถังน้ำมันเนี่ยจุได้ให้จุอยู่ที่ 80 ลิตรเลย เติมเป็นดีเซลนะคะ ดีเซลพรีเมียม ดีเซลปกติก็คือเติมได้เลย แล้วมันจะมีช่องสีฟ้าๆเนี่ยคือตัวเติมสาร AdBlue นะคะ สาร AdBlue นะคะจะมาตัวจับคู่กับตัวมาตรฐาน Euro 5 นะคะสำหรับการลดมลพิษนะคะ เกี่ยวกับท่อไอเสียนะคะก็จะมีมาให้แล้วเป็นตัวโฉมใหม่เนาะ ส่วนด้านหลังเห็นแบบอะไรเดี๋ยวเต็มๆไปหมดเลย เพราะว่าถ้าปกติไม่แต่งจะไม่มีนะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าไฟท้ายคาเยนมันจะเป็นเส้นเดียวแบบเนี้ย เวลาสตาร์ทรถเหยียบเบรกอะเส้นนี้แดงๆอะไฟท้ายคาเยนมันจะขึ้น ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าคาดท้ายเอเวอเรสต์เพราะว่าเวลาเราเหยียบเบรกไฟคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยมันจะเป็นสีขาวเอ้ยสีแดง แต่ถ้าเข้าเกียร์ถอยมันจะเป็นสีขาว ซึ่งถ้าไม่ใส่มันจะเป็นแค่ตัวอะคริลิก เขียนว่าเอเวอเรสต์จะไม่มีไฟนะทุกคน พอใส่ตัวนี้แล้วมันก็จะมาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายให้อัตโนมัตินะคะ เพราะว่ามันเป็นเซตของตัวนี้นะ ส่วนกันชนท้ายค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นอะไร เลือกเป็นท่อ Infinity เห็นไหม มันจะมี 2 แบบ ถ้าเป็นท่อเหลี่ยม ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม 2 อัน อันนี้เรียกว่าท่อ Infinity นะคะ แล้วก็สั่งทำเช่นเดียวกันเป็นสีดำเงาเลยทุกคน แล้วก็นี่เดี๋ยวให้กล้องมุดนิดนึง เดี๋ยวแพนเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนท่อเป็นท่อ HKS เปลี่ยนตั้งแต่เขาเรียกว่ากลางเขาเรียกอะไรอะกลางตัวรถอะพักกลางไล่ออกมานะคะ แล้วก็ออกด้านข้างเป็นท่อคู่นะ คันนี้คือแต่งเต็มเรียบร้อยเลย ออกแนวสุลต่านแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่จะชอบสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะคะ พิมพ์แนะนำเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ หรือว่าทักมาสอบถามข้อมูลได้เลยว่า พี่อยากได้แบบเนี้ยพี่จะได้รับโปรอะไรบ้าง พี่อยากได้แบบนี้เป็นแถมฟรีได้ไหมได้นะคะ หรือจะเป็นซื้อเพิ่มก็ได้อยู่ที่โปรโมชั่นที่เราคุยกันว่า จะเลือกเป็นโปรฟรีชุดแต่งนะคะ หรือเป็นโปรที่ดอกเบี้ย 0%เดี๋ยวชุดแต่งพี่จ่ายเอง แบบนี้คือได้หมดเลยนะทุกคน ยังไงนะคะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ ถ้าสนใจไม่ว่าจะเป็น Everest นะคะ หรือว่าตัว Ranger นะคะ ติดต่อหาน้องพิมพ์นะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0853563884 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก็เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะ ยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะ แอดมาสอบถามก่อนเผื่อ ตอนที่พี่แอดมามันมีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆนะคะ ให้กับพี่ๆนะคะ ไว้รับโปรโมชั่นไว้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้านะคะ มีรถแต่งสไตล์ไหนสไตล์มิมิสไตล์สุลต่านอะไรนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ